สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้าเมนูง่ายๆวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูบ้านๆเลย ผัดบวบใส่ไข่ นี่นะคะ ก็ใช้ไข่2ฟอง บวบอันนี้นะคะก็จะเป็นบวบบ้านนะคะ ลูกอ่อนๆเลยวันนี้ใช้3ลูกเลย ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นนะคะ กระเทียมสับจ้า พร้อมแล้วนะคะ เราก็ ไปทำการผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เมนูบวบ ผัดใส่ไข่ง่ายๆเลยจ้า อร่อยๆนะคะสมพรก็จะผัดกินเป็นประจำเลยสำหรับบวบ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ นี่นะคะเราก็เจียวไปเรื่อยๆเลยจ้า ใช้ไฟกลางนะคะ กระเทียมหอม แล้วนะคะ เราก็เทไข่ใส่ลงไปเลยจ้า ไข่2ฟอง ไข่กินดีมีประโยชน์นะคะสำหรับ ไข่ไก่จ้า นี่นะคะ เราเทไข่ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็เขี่ยเขี่ย เกลี่ยไข่นะคะ แบบนี้เลยทำให้ไข่เป็นชิ้นๆนะคะ ให้สุก บวบก็เป็นผักพื้นบ้านของเรานะคะ หาง่ายราคาถูกด้วย มันก็จะมีบวบ2ชนิด3ชนิด นะคะ อันนี้จะเป็นบวบบ้านนะคะ บวบบ้านกินอร่อยนะคะ แล้วก็จะมีบวบอะไรอะลูกยาวๆอะค่ะ แต่น้าสมพรจะไม่ค่อยได้ซื้อกิน มีบวบงู บวบเกษตรอะไรนะคะ หลายอย่าง วันนี้ผัดบวบใส่ไข่ นะคะ เทบวบใส่ลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยจ้า เราก็มาปรุงรสนะคะ อย่างแรกเลยก็ใส่ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ เหยาะๆลงไปเลยจ้า อร่อยเวอร์ ง่ายด้วย น่ากินค่ะ นี่นะคะเราก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า บวบนะคะก็เป็นผักที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ แก้ร้อนในช่วยขับปัสสาวะนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงจ้า เราไม่ต้องเติมน้ำเยอะนะคะ เดี๋ยว บวบก็จะมีน้ำออกมานิดนึง บวบนะคะก็จะมีรสออกหวานๆ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ใส่นิดเดียวพอจ้า อร่อยๆนะคะ บวบนี้นะคะสามารถที่จะนำมา ทำเป็นชา บวบได้นะคะ ก็บวบลูกอ่อนๆนะคะนำมาต้มกับน้ำแล้วก็นำน้ำที่ต้มได้มาดื่มนะคะ วันละ2ครั้งเช้าเย็น บวบนะคะก็ยังช่วยบำรุงน้ำนม ช่วยขับน้ำนม นะคะ โดยที่นำมาแกงเลียงก็ได้นำมาผัดก็ได้อร่อยๆจ้า ผักหาง่ายด้วยนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลยจ้า บวบผัดไข่ อร่อยๆนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็สามารถที่จะนำมา ผัดทานได้นะคะ ครัวสมพรนี่จะทำกินเป็นประจำเลยจ้าสำหรับ บวบผัดไข่นะคะ แถมมีประโยชน์ด้วย แก้ร้อนในได้ช่วยขับปัสสาวะได้ด้วย นี่นะคะก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ ชิมเลยจ้า ขาดน้ำปลานะคะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง นี่นะคะ บวบก็เริ่มนิ่มแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ น้ำก็ประมาณนี้ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะสำหรับเมนู บวบผัดไข่เมนูบ้านๆนะคะ ครัวบ้านๆนะคะครัวสมพร เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลย จานสวยพร้อมกับอาหารอร่อย นี่กำลังร้อนๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวย ร้อนๆอร่อยมากๆเลย เสร็จแล้วจ้ามาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกัน ส่วนเมนูหน้านะคะจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ ช่วงนี้สปอนอาจจะ ไม่ค่อยได้ตอบเม้นเท่าไหร่ก็พยายามจะตอบเม้นทุกคนจ้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ